คิดถึงแต่พระคู่มั่น คิดถึงมาริสา มั่นหมายกับมาริสามาตั้งแต่เยาว์พระชนสา พี่รอแต่วันเวลา ที่จะได้อภิเษกสมรสกับนาง และบัดเดี๋ยวนี้ พี่ก็คงจะไม่รออีกต่อไปแล้ว บัลลังก์แห่งนี้ พี่ควรจะมีราณีมาเคียงคู่สักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านหมื่นศรี
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านก็คือทหารคนสนิท เพราะฉะนั้น ข้าจะขอแต่งตั้งท่าน ให้เป็นตัวแทนด้วยข้าพเจ้าวีรเสน นำกองเกียรติยศพร้อมด้วยกองกำลังทหาร เดินทางเข้าสู่แผ่นดินขอนหลวง รับตัวพระคุมันข้าพเจ้า มาริสา มาอภิเษกสมรสด้วยข้าพเจ้าวีรเสน
น้อมรับบัญชาพระยาค่ะพระองค์ท่าน
ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัย คงจะอีกไม่นาน เสด็จพี่ก็จะได้อภิเษกสมรสมีลานีสักทีหนึ่ง
ผมฉันก็ดีใจด้วยเพคะ
เออ ว่าแต่เกือบลืมเลยทีเดียว ทุกๆปี แผ่นดินเรานั่นน่ะ นับถือ และก็บูชาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือเจ้าแม่ แห่งสระบัวทอง เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจเหล่าประชาราษฎร์ พร้อมด้วยทุกๆคนในแผ่นดินนี้ ทุกๆปีต้องทำการสักการะบูชา ต่อเจ้าแม่สระบัวทอง ซึ่งแต่ละปีนั้น การบูชาก็จะไม่เหมือนกันทุกครั้ง ถ้าหากปีใด ให้ชาย เป็นผู้สักการะบูชา ก็ต้องเป็นผู้ชายล้วน ที่ไปทำการสักการะบูชา ถ้าปีใดเป็นหญิง ก็ต้องเป็นหญิงล้วนทั้งหมด และปีนี้ ก็เป็นหน้าที่ของเราผู้หญิง จะต้องเดินทางไปสักการะบูชาต่อเจ้าแม่สระบัวทอง เพราะฉะนั้นแล้ว
เพคะ
เสด็จพี่จะขอมอบหน้าที่นี้ให้กับเจ้ามาริ ม่านฟ้า
เพคะ
ให้เจ้าเป็นผู้นำเหล่านางสนมพร้อมกับนางข้าหลวงทั้งหลาย เดินทางไปสักการะบูชา ต่อเจ้าแม่สระบัวทองโดยห้ามบุรุษชายใดก็แล้วแต่เดินทางร่วมด้วยเด็ดขาดใครขัดขืนคำสั่งข้าพเจ้าวีรเสนมันจะมีโทษจำไว้
เพคะ
รักเราต้องสู้อุปสรรค เพราะเป็นความรักสุรสิงห์ ไม่เก็บ น้องไว้ บนหิ้ง ถึงจะเป็นสิ่ง ห่วงแหน ไม่ยอมให้ใคร มันตายเต้า บุก เข้ามาเผา ลังแตน ถ้าโอกาสทองแบบนี้ข้าสุรสิงห์ ไม่ฉวยโอกาสไว้ แล้วเมื่อไหร่ข้าจะมีโอกาสแบบนี้อีกล่ะ <laughs>
หัวใจของข้า หานศึก หัวใจข้านึก สงสัย เรื่องสุรสิงห์ ฝ่ายซ้าย เขาเก่งกว่าใครแค่วคล่อง เราออกไปขัด ขัดคืน ให้ท่านได้ขึ้น ปกครอง
หารศึก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ เสด็จประทับก่อนพระเจ้าค่ะ
ที่เข้ามาวันนี้นะ เพราะว่ามีงานใหญ่ให้เจ้าทำ
มีสิ่งใดให้เกล้าหม่อมฉันหาศึกผู้นี้ทำ บอกเกล้าหม่อมฉันได้เลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าน่ะเป็นคนสนิทที่สุดของข้า ย่อมรู้ว่าสิ่งที่ข้าต้องการ ไม่ใช่เพียงแต่พระราชแผ่นดิน แต่เป็นพระขนิษฐาของข้าพเจ้า น้องต่างมารดา พระนางม่านฟ้า คือหญิงในดวงใจของข้า ที่ข้าปรารถนาได้นางมาเป็นคู่ครอง ข้า
แล้วพระองค์จะมัวช้าอยู่ทำไมล่ะพระเจ้าค่ะแล้วเกล้าหม่อมฉันจัดการให้ก็ได้พระเจ้าค่ะ
ถ้ามันง่ายอย่างนั้น เราคงจะลงมือไปนานแล้วจะทำอะไรบุ่มบามนั้นไม่ได้หรอกหานศึก เพราะแม้ว่าเราจะเป็น ลูกชายคนโต แต่เกิดจากพระมเหสีฝ่ายซ้าย ข้าไม่ใช่เป็นรัชทายาท อำนาจวาสนา ก็คงไม่อาจสู้น้องข้าวีรเสนได้ แต่โอกาสที่ข้ารอนะมาถึงแล้ว เพราะวันนี้ เป็นประเพณี ของชาวเหมวัต ที่จะต้องไปสักการะ ที่สระเจ้าแม่บัวทอง และเป็นประเพณีถ้าหากแม้ว่าปีไหน ให้ชายไป ก็ห้ามแม้แต่สตรีเพียงผู้เดียวตามไปด้วยแต่ปีนี้ ถึงคิวที่ผู้หญิงจะต้องไปสักการะบูชา ผู้ชายจึงไม่สามารถติดตามไปอารักขาได้ มันเป็นโอกาสเหมาะแล้วหาศึกเอ้ย ที่ความปรารถนาของข้าพเจ้าจะเป็นจริง เจ้าจงปลอมไปเป็นโจร แล้วก็ฉุดม่านฟ้ามาให้ข้า
พระเจ้าค่ะพระองค์
ถ้างานนี้เจ้าทำสำเร็จข้าจะมีรางวัลให้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
วันนี้เป็นวันสิ้นสุด เจ้าจงไปฉุด น้องสาว ขอยอมเป็นลูก พาเรา เพราะหัวใจเราเรียกร้อง จงพยายาม ทำให้ได้ อย่ามีอะไร ต่อรอง
พระเจ้าค่ะ ข้าหารศึก รับคำสั่ง แล้วเดินทาง มุ่งหน้า ไปฉุดองค์หญิง ม่านฟ้า น้อมรับบัญชา สนอง สวมหัวใจโหด ไม่ลดละ รีบไปที่สระ บัวทอง
อย่าทำให้ข้าผิดหวังนะหาศึก
พระเจ้าค่ะ
พระปิ่นเกต จอมเกล้า ประมุข แห่งชาว อนุชน มีคุณธรรม ท่วมท้น ประทับ อยู่บนแท่นที
เป็นปิยมิตร พิศวาส ขององค์กษัตริย์สูงส่ง มีบริวาร ล้อมวงช่างสูงส่ง ราศี
พระสร้างความดี มีอุดม อยากจะ นิยม หยิบยก ตัวอย่าง ในชัด คนมีโชค ดังไป ทั่วโลก ตอนนี้ เพราะทำความดี ตอนนี้เลยดัง เรามาช่วย กันสร้าง ความดี ใกล้กำหนด ที่ลูกเราจะต้องไปแต่งงานแล้ว ไม่อยากให้ลูกไปเลยเป็นห่วง
มันเป็นธรรมดานะเพคะเสด็จพี่ต้องปล่อยให้ลูกไปมีคู่นะดีแล้วล่ะเพคะ
มลิสาธิดากษัตริย์ พระไทยยังขัด คุณคิด ไม่อยากแต่งเลย สักนิด จึงอยากจะคิด หลบหนี ถึงสูงสัก เหมือนนักโทษ ต้องอยู่ในกฎ กะเกณฑ์ ไม่อยากแต่งเลยวีรเสน ทำไมต้องเป็น แบบนี้ ไม่อยากให้ถึง วันแต่ง อยากหนี ตำแหน่งราณี
ทำไมล่ะลูก ไม่อยากแต่งงานเหรอ มีคู่นะดีแล้วนะลูกนะ
ฉันไม่อยากแต่งจริงๆนะเพคะ
คงหมดปัญญา แล้วสายัน หัวใจ ต้องสั่นผวา แอบรักองค์หญิง มาลิสา ก็กลวงเสียท่าถึงที่ กระสับกระส่าย ไม่เป็นสุข ไปเลย ทุกทุก นาที ถวายบังคมพะยะค่ะ กระหม่อมสายันขึ้นเฝ้าพะยะค่ะ
ดูเจ้าไม่ค่อยผ่องใส มีอะไรที่มันทุกข์ใจ
กระหม่อมไม่ค่อยสบายนะพะยะค่ะ พักนี้ ฝึกเพลงดาบเพลงโทนให้กับเหล่าทหารใหม่ๆ ตั้งหลายนายพะยะค่ะ
ขุนพลสายัน
พะยะค่ะ
เจ้าเป็นนายทัพคนสำคัญ แห่งแผ่นดินขอนหลวง มีท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นตัวตายตัวแทนของคนแผ่นดินเรา เราก็ชราภาพลงไปมาก ยิ่งไปกว่านั้น พระราชธิดาก็มีพระคุมั่นแล้ว นี่นับวันเขาจะจากเราไปวันไหนก็ไม่รู้ โถมาริสา เราไม่เคยให้ลูกต้องจากอกเราไปเลย
เสด็จพี่เพคะไม่ต้องทุกข์พระทัยมันเป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้วหญิงคู่กับชายลูกเราก็อายุสมควรแล้วนะเพคะเสด็จพี่
การมั่นหมายของมาริสากับวีรเสนมั่นกันมาตั้งแต่เยาว์พระชนสา เมื่อก่อนวีรเสนก็เคยมาที่เมืองของเรา ก็เป็นเพื่อนเล่นกับมาริสาหยอกล้อกันพี่ว่ามาริสาน่ะ เขาอาจจะรักวีรเสน แค่ฐานะพี่ชายเท่านั้นก็ได้เราจะฝืนใจลูกกันหรือเปล่าเนี่ย
ขอเดชะพะยะค่ะ กระหม่อมคิดว่ามั่นหมายที่เห็นหน้าค่าตากัน จะรักกันได้ยังไงล่ะพะยะค่ะ
เขาเคยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ตั้งแต่เติบใหญ่เนี่ย มาริสากับวีรเสนเขาก็ไม่เคยเห็นกัน
แต่เราเป็นกษัตริย์นะเพคะเสด็จพี่เราจะเสียสัจจะวาจาไม่ได้ในเมื่อมั่นหมายกันตั้งแต่อ้อนแต่ออกเราก็ต้องยกลูกเราให้เขาไปนะเพคะ
ขอเดชะอาชญาโทษมีพลเกล้า ข้าพุทธเจ้าหมื่นศรี รับพระบัญชาจากพระองค์ท่านวีรเสน ให้มานำตัวพระคู่มั่นมลิสา เข้าสู่พระราชแผ่นดินเหมวัตนคร เพื่อเข้าพิธีอุภิเษกสมรส พระพุทธเจ้าค่ะ
เนี่ยวันที่กลัวที่สุดก็คือวันนี้นี่แหละ ไม่อยากให้ลูกมันจากเราไป หัวอกของคนที่เป็นพ่อน่ะ
หม่อมฉันเข้าใจดีเพคะ
ลูกไปอยู่ไกลมันจะเหมือนอยู่ใกล้กันได้ยังไงอ่ะ
ใช่เพคะเสด็จพ่อ
เสด็จ
ก็หม่อมว่าไม่ดีนะพะยะค่ะ
ไม่ได้นะเพคะ เราเป็นกษัตริย์ตรัสแล้วก็คืนคำไม่ได้และอีกอย่างก็เป็นสองแผ่นดินที่รักใคร่กันมากเสด็จพี่ไม่ต้องคิดมากหรอกเพคะอายุของลูกหญิงเราเนี่ยสมควรแก่เวลาแล้ว
หมื่นศรี
พะยะค่ะ
กลับไปบอกวีรเสนว่า ขอให้อีกสักสามปีไม่ได้เหรอ
เสด็จพี่
ก็ดีเหมือนกันเพคะ
ถ้าสามปีเอาผมจะไปแต่งเองดีกว่าไหมคะ ถ้าสามปีเนี่ยลูกแก่ไปกว่านี้จะว่ายังไงเล่า
เออปีนี้ลูกเราสวยน้อยกว่าปีที่แล้วนะ
อุ้ยอะไรปีนี้สวยก็ปีก่อน
จริงเหรอ
จริงไหมคะเสด็จพี่ตาฝ้าฟางไปแล้ว
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ ปีนี้กำลังดีพะยะค่ะ
ไม่ไม่ได้แต่งงานกับท่านนะ
เปล่าพะยะค่ะกล้อมชั้นห่วงแทนพระองค์ท่านวีรเสนพะยะค่ะ
ไม่ต้องชม
เราเป็นผู้ชายเหมือนกันท่านหมื่นศรี
ให้
คนเราอะเมื่อมีครอบครัวมีลูกมีเต้าเราเข้าใจกันได้ดีว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ย่อมจะห่วงลูกเต้าเป็นของธรรมดาลูกน่ะคือดวงใจของพ่อแม่ การจากกันน่ะ มันไม่ได้ให้ความสุขเลย จะยากดีมีจนนี่เราไม่ต้องเปรียบถึงคนเชื้อหงส์เหมราชใครก็อยากอยู่ใกล้ลูกกันทั้งนั้นแหละ เราให้ท่านวีรเสนมาแต่งงานที่แผ่นดินเราไม่ได้เหรอแล้วก็ให้
เออ
วีรเสนเขามาอยู่ที่นี่ แล้วก็หาใครไปครองเมืองที่นั่นไม่ได้เหรอ
ใครเขาจะสละแผ่นดินตัวเองแล้วไหมคะเสด็จพี่นี่แหละหม่อมฉันบอกแล้วให้มีลูกสักสองคนก็ไม่เชื่อมีคนเดียวแล้วก็ห่วงอย่างนี้แหละ
ก็เรามีคนเดียวก็ไม่อยากให้ไป
ไม่ได้หรอกเพคะ
ไม่เป็นไรพี่ค่ะ ลองทำใหม่อีกสักคนไหมพี่ค่ะ
คงจะไม่ไหวแล้วล่ะ
เห็นฮะ
ไม่ไหวแล้ว
นี่พูดจาดีนะเนี่ยเนี่ยเห็นพูดดีนะเนี่ยท่านเนี่ย
พี่ค่ะ
อย่า
ถ้าอย่างนั้นรีบยกลูกให้เขาไปเลย
อย่าไปเปิดช่องให้เชียว เขารอโอกาสอยู่
กล่อมฉันก็รออยู่พี่ค่ะ
หมื่นศรีเอาเป็นงานเป็นการ
พี่ค่ะ
ข้าพเจ้าจะฝากราชธิดาไปกับท่าน และข้าก็เชื่อว่า วีรเสน ทรงหมื่นศรีมา ท่านก็ต้องเป็นยอดนักรบ ที่สามารถจะคุ้มครองลูกสาวเราได้ ขอฝากลูกเราด้วย อย่างไร ก็คิดว่า เห็นกับคนแก่สองคน ที่เขาห่วงใยลูก ถ้าลูกเราเป็นอะไรไป เราก็ไม่มีใครอีกแล้ว มาริสา
เพคะเสด็จพ่อ
ไปเถอะลูก ไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่หรอกนะลูกนะ
แม่นะเขาอยากให้เจ้าไปแต่พ่อนะไม่อยากให้ไปหรอกลูก
โถเสด็จพี่จริงๆก็ไม่ได้อยากให้ไปแต่อยากให้ลูกนะไปมีคู่ชีวิตเข้าใจไหมลูกจะอยู่กับเราไปตลอดไม่ได้
เพคะ
ขอเวลาวีรเสนเขานะลูกบอกพี่เขาว่า มาเยี่ยมบิดาบ้าง
เพคะ
บิดาจะรอนะลูก
มาเยี่ยมเสด็จแม่มั่ง่นะ
อา ปีหนึ่งมาหาพ่อสัก สองครั้งพ่อก็ชื่นใจแล้วล่ะลูก
เพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันกราบทูลลาด้วยนะเพคะ
ฝากลูกเราด้วยนะ
ดูแลลูกข้าพเจ้าด้วยนะ
พระยาค่ะพระองค์ท่าน ขอทั้งสองพระองค์
โชคดีนะลูกนะ
เพคะ
อย่าทรงพระเป็นห่วง กล่อมฉันจะดูแลให้ดีที่สุดพระยาค่ะ
ไปเถอะ
ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกฝากลูกเราด้วย
เชิญพระองค์ท่านเสด็จพระยาค่ะ
มาริสา ข้าสายั น จะฟันฝ่า เพื่อรักที่ข้าฝันใฝ่ หากรักไม่เหลือ เยื่อใย ไม่ยอมให้ใคร ขยี้ ขอยอมตาย เพื่อรัก ไม่ยอมหัก ใจล้าง ถ้าใครมาพลาก รักพัง ยอมให้ ฟ้าผ่าเป็นผี รักมาริสา ถึงฟ้าถล่ม ยอมให้ ร่างจม ธรณี ไม่ได้การแล้ว ข้าพเจ้า จะต้องทำตามหัวใจเรียกร้อง จะตามไปชิงตัวมณิสา หญิงในดวงใจของข้าพเจ้ากลับมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายวันนี้ ใจเราเหลือเกิน แอบรักนานมานานแสนนานแล้วเรา ถูกใจเขาเหลือเกิน
เจ้าสิริยา นามน เป็นน้องคุณพล สายัน มาเรียนวิชา เชี่ยวชาญ เขารู้กัน เรียนเก่ง ฝีมือเก่งกาจลัดกลม อยู่เหนือ ในกลุ่ม ตัวเก่ง ฉันเอง มีชื่อว่าสิริยา มีพี่ มีชื่อพี่สายัน